มารู้จักอาจารย์ท่านหนึ่ง ปัจจุบันก็เกษียณมาได้10 กว่าปีแล้ว ท่านเล่าว่าเมื่อสัก เกือบ50 ปีที่แล้ว ไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็มีวันหนึ่งเนี่ย ทางมหาวิทยาลัย มา ติดต่ออาจารย์ท่านนี้เนี่ย ให้ช่วยเป็นผู้ดูแลหรืออุปถาก พระทิเบตท่านหนึ่ง ซึ่งทางมหาวิทยาลัยนิมนต์มาแสดงธรรม สมัยนั้นเนี่ยฝรั่งก็ยังไม่ค่อย รู้ธรรมเนียมนะเกี่ยวกับการ ดูแล นักบวชฝ่ายพุทธศาสนา ยิ่ง พระทิเบตด้วยแล้วนี่เนี่ย เขารู้จักน้อยมากเพราะสมัยนั้นเนี่ย พุทธศาสนาแบบทิเบตก็ยังไม่ได้แพร่หลายมาก ฝรั่งก็ยังไม่รู้จักทะไลลามะ อันนี้เมื่อทางมหาวิทยาลัยเนี่ย นิมนต์พระทิเบตระดับริมโปเชมา ก็ อยากจะหา คนไปช่วยอุปถาก ซึ่งก็ควรจะเป็น ชาวเอเชีย ตอนนั้นคนไทยก็มีน้อยนะเรียนที่มหาวิทยาลัยนั้นเนี่ยมหาวิทยาลัยก็เลยมา ติดต่ออาจารย์ท่านนี้ ซึ่งเป็นนักศึกษาปริญญาเอก ว่าช่วยอุปถากพระทิเบตหน่อย นะอย่างน้อยก็เป็นเอเชียด้วยกันนะ ที่จริงอาจารย์ท่านนี้เป็นคริสต์นะแต่ว่าท่านใจกว้าง แล้วก็ยินดีนะ รับเป็นอุปถากดูแล ก็ตลอด 3-4 วันที่ อาจารย์รินโปเชมา แสดงธรรมเนี่ย นักศึกษาไทยคนนี้ก็ ติดตามไปด้วยตลอด แล้วก็สังเกตว่า พระทิเบตท่านนี้ท่าน มีเมตตา ใจเย็น แล้วก็เป็นกันเอง ถึงแม้ว่าเป็นพระผู้ใหญ่นะ แต่ว่า ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ค่อยถือเนื้อถือตัว เป็นกันเองมีความเป็นมิตรกับผู้คน ท่านก็เกิดความประทับใจ เมื่อถึงวันที่ พระทิเบตท่านนี้จะ เดินทางกลับอินเดีย นักศึกษาไทยก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับ การปฏิบัติของท่าน ได้พูดคุยเกี่ยวกับ ชีวิตของท่าน รวมทั้ง สำนักของท่านด้วย ตอนนั้นคนทิเบตนี่ก็ อพยพมาอยู่อินเดียเยอะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ อยู่ตามภูเขาสูงๆ เมื่อได้สนทนากันถึงสำนักของรินโปเชท่านเนี้ย นักศึกษาไทยก็เกิดความสนใจ แล้วก็เลยถาม ท่านรินโปเชว่าเนี่ย เมื่อผม เรียนจบ กลับเมืองไทยแล้ว ถ้าจะขออนุญาตไป สำนักของท่าน ท่านจะสะดวกไหม ท่านรินโปเชก็ยินดีเลยนะ มาได้เลยทุกเมื่อ ว่าแต่ว่าเนี่ยทำไมถึง สนใจล่ะ ทำไมถึง อยากจะไปสำนักของ อาตมา อาจารย์ก็บอกว่านักศึกษาไทยก็บอกว่า อยากไปหาความสงบครับ ที่กรุงเทพนี่มัน ไม่ค่อยสงบเท่าไหร่ ก็เลยอยากจะไปหาความสงบ ที่สำนักของท่านบ้าง ท่านรินโปเชก็ตอบดีนะท่านก็บอกว่าเนี่ย ถ้าคุณไม่พบความสงบที่กรุงเทพหรือเมืองไทยนะ ไปสำนักอาตมาก็ไม่พบเหมือนกันนะความสงบนะ คำตอบที่ทำให้ นักศึกษาไทย ฉุกคิดขึ้นมาเลย แล้วก็เก็บเอาไปคิด แล้วคงจะพบคำตอบนะ เพราะว่าเมื่อ เรียนจบแล้วกลับเมืองไทย ก็ไม่ได้ไป ที่สำนักของท่านรินโปเชเลย ก็อยู่กรุงเทพนะจนเกิดเกษียณ ท่านคงจะ พบว่าจริงๆแล้วนี่ก็เป็นอย่างที่รินโปเชว่านะ ในความสงบเนี่ย มันไม่ได้ที่สถานที่นะ หรือจะว่าไปความสงบก็พบได้ทุกที่ ถ้าไม่พบความสงบที่กรุงเทพหรือเมืองไทยเนี่ยไปที่ไหนก็ไม่พบเหมือนกัน ถ้าอาจารย์ท่านนี้คงจะพบว่าจริงๆแล้วความสงบมันอยู่ที่ใจ มันไม่ได้ที่วัด มันไม่ได้ที่สถานที่ แต่ว่า สำหรับผู้ที่ ยังไม่มีประสบการณ์นะหรือว่ายังไม่ได้ เข้าใจอย่างถึงจิตใจของตัวเองเนี่ย ก็คงจะพบความสงบที่ใจได้ยาก ก็ต้องอาศัยสถานที่นะ อาศัยสถานที่มา ช่วยกล่อมใจให้สงบ นะสถานที่ที่สงบสงัดนะเช่น ธรรมชาติป่าเขา นะเกาะแก่ง รีสอร์ทหรือว่าวัด ลักษณะ ที่ดึงดูดใจผู้คนอย่างนี้คือมันสงบ และเดี๋ยวนี้เนี่ยความสงบก็เป็นที่ ต้องการผู้คนมาก หลังจากที่ทำงาน ได้เงิน มีรถมีบ้านมีความสะดวกสบายแล้ว มากมาย มีหลายอย่างพรั่งพร้อมอยู่รอบตัว แต่ว่า สิ่งที่ขาดหายไปในความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ ที่ได้พบความสำเร็จเหล่านี้เนี่ยก็คือ ยังไม่เจอความสงบ เดี๋ยวนี้ความสงบมันก็เลยมีค่า ผู้คนก็ยอมที่จะเสียเงินเสียทอง เสียเวลา นะไปตามที่ต่างๆเพื่อหาความสงบ หลายคนมาสุกโตนี่ก็เพราะปรารถนาความสงบ แต่หลายคนก็พบว่าเมื่อมาถึงแล้ว ทั้งที่สถานที่ก็สงบ คนก็ไม่พลุกพล่าน เสียงก็มีแต่เสียงธรรมชาติ เสียงคนเสียงเครื่องจักรก็มีน้อย แต่ก็ไม่พบความสงบเพราะอะไรนะเพราะใจมันคิดฟุ้งซ่าน ใจมันคิดปรุงแต่งสารพัด และส่วนใหญ่ที่คิดเนี่ยก็มีอยู่สองเรื่องนะคือถ้าไม่ใช่เรื่องอดีตก็เป็นเรื่องอนาคต อดีตก็ผ่านไปแล้วนะแต่ว่า ก็ยังเก็บเอามาคิด และเรื่องที่คิดส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดี ความพลัดพรากสูญเสียการต่อว่าด่าทอ ความเจ็บปวด ทำให้เกิดความเศร้าเกิดความโกรธเกิดความอาลัยอาวรณ์ เวลานึกถึงเรื่องอนาคตก็ไม่ได้นึกเรื่องที่ดีเท่าไหร่ ไม่ได้ใจลอยว่าจะได้ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ แต่ว่า ไปคิดปรุงแต่งนะ ถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้น ความลำบากความไม่แน่นอนที่ จะปรากฏ ในอนาคต ไม่ว่าที่เกี่ยวกับตัวเองบ้างเกี่ยวกับลูกหลานบ้างเกี่ยวกับพ่อแม่บ้าง เรื่องส่วนตัวก็ดีงานการก็ดีสุขภาพก็ดี พอคิดแล้วเนี่ยมันก็ว้าวุ่นรุ่มร้อน บางครั้งเนี่ยใจไม่ได้คิดเรื่องอดีตเรื่องอนาคต แต่ว่าไปติดอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เห็นตรงนี้ก็ไม่พอใจเห็นอย่างนั้นก็ไม่พอใจ สิ่งรอบตัวทั้งผู้คน สถานที่ มันมี อะไรที่ทำให้รู้สึกขัดอกขัดใจ เดี๋ยวก็แมลงมารบกวนเดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวคนก็ส่งเสียงดัง สิ่งนี้เกิดขึ้นนะ บ่อย แม้ว่าจะอยู่ในสถานที่ที่สงบก็ตาม สถานที่สงบแต่ว่าใจไม่สงบ ให้ทำไงถึงจะทำให้ใจสงบได้นะมันก็ต้องฝึกนะ ฝึกให้ใจเนี่ย รู้จักสงบลงบ้าง มันมีพุทธภาษิตว่าเนี่ยจิตที่ฝึกไว้ดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ สุขในที่นี้เนี่ยนะไม่ใช่หมายถึงความสนุกสนาน ความเพลิดเพลิน แต่หมายถึงความสงบ จิตที่ฝึกไว้ดีแล้วย่อมนำความสงบมาให้ ความสงบนี่ก็ถือว่าเป็นความสุขนะและเป็นสุขที่ประเสริฐ อย่างที่พระเจ้าตรัสว่าเนี่ยสุขอื่นเนี่ยความสงบไม่มี สุขใดๆก็สู้ความสงบไม่ได้ ความสงบในที่นี้ก็หมายถึงความสงบใจ อันนี้ฝึกจิตให้สงบได้อย่างไรนะ มันก็มีหลายวิธี วิธีหนึ่งนะที่นิยมใช้กันก็คือการทำให้จิตเนี่ยมันไม่คิด ให้มันแน่นแน่น อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่นลมหายใจ หรือว่าถ้าเป็นวัตถุภายนอกนะ เราก็เรียกว่ากสิณ ให้จิตไปกำหนดตรงนั้นให้ไปจิตไปอยู่ตรงนั้น หรืออยู่ตรงนี้คือลมหายใจ นอกจากนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้จิตมันฟุ้งซ่านเนี่ยก็ต้องพยายาม ปิดการรับรู้ ปิดการรับรู้ ไม่ให้จิตไม่ให้ไปเห็นนั่นไม่ให้ไปเห็นนี่ไม่ให้ได้ยินนั่นได้ยินนี่ พอถ้าไปเห็นแล้วเดี๋ยวมันก็ฟุ้งซ่านเดี๋ยวได้ยิน นั่นนี่ก็ฟุ้งซ่าน เพราะนั้นก็ต้องหลับตา ปิดหูปิดไม่ได้นะก็ไปอยู่ในห้องที่มันสงบ มีการกันเสียงไม่ให้มารบกวน แล้วก็ปิดโทรศัพท์ด้วย อันนี้ก็ทำให้จิตเนี่ยมันไม่มีอะไรมากระตุ้น เมื่อมีสิ่งที่กระตุ้นเนี่ยจิตมันก็ไม่กระเพื่อม และเมื่อเอาจิตเนี่ยมากำหนดอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย ถ้าจิตมันแน่นแน่นอยู่กับสิ่งนั้นเนี่ย มันก็ไม่ออกไปเที่ยวเร่ร่อน หรือว่าไปคว้าเอา ความคิดต่างๆมารบกวนจิตใจ อันนี้เป็นวิธีที่นิยมใช้กันนะ ก็คือให้จิตเนี่ยมัน ไม่ต้องรับรู้สิ่งใด เป็นการฝึกให้จิตเนี่ยนิ่ง แล้วก็จะได้พบกับความสงบ ถ้าความสงบแบบนี้เนี่ยจะว่าไปก็เข้าถึงได้เร็วนะ ถ้าฝึกบ่อยๆ แต่ข้อเสียคือว่า มันมักจะอายุไม่ค่อยยืนเท่าไหร่ คือต้องอาศัยสถานที่มาก ต้องอาศัยอิริยาบถบางอย่างเช่นปิดตา ต้องอยู่ในที่ที่สงบ เช่นอยู่ในห้องพระอยู่ในวัด บางทีก็ต้องมีการติดแอร์ เพื่อการเสียงดัง แต่พอออกไปสู่โลกภายนอก มีเสียงโน่นเสียงนี่ เสียงอึกทึกครึกโครมเสียงรถเสียงราเสียงผู้คน บางทีผู้คนนี่ไม่ใช่ใครคนในบ้าน เขาคุยกันเขาสนทนากัน เขาคุยเล่นหยอกล้อกัน แต่ว่าสำหรับ หลายคนจะรู้สึกโอ้มันรบกวนจิตใจนะ มีหลายคนที่มาเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม ในวัด ใจก็สงบดีพอกลับไปบ้านนี่ หูร้อนเลย พอได้ยินเสียงคนในบ้านพูดคุยกัน หยอกล้อกันบ้าง โต้เถียงกันบ้าง บ่นว่ากันบ้างหูร้อนเลยใจไม่สงบแล้ว เพราะว่า หูไปได้ยินเสียง บางทีตาไปเห็นรูปไปเห็นข้อความ ข่าวสาร ทางโทรศัพท์มือถือ เห็นคนบางคนแม้ไม่รู้จักทำตัวไม่ค่อยเรียบร้อย จับมือถือแขนกันเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาว เห็นเด็ก เอาแต่เล่นโทรศัพท์มือถือ ไม่สนใจการเรียน ไม่รู้จักกับคนเหล่านั้นนะแต่เห็นแล้วมันรู้สึกมันขัดหูขัดตา ความสงบที่มีมันหายไปเลยนะ มันระเหิดหายไปเลย อันนี้ก็เป็นปัญหานะของ หลายคนที่ปรารถนาความสงบในจิตใจ แต่ว่าพอไป อยู่ท่ามกลางผู้คนเจอสิ่งกระทบเนี่ย ความสงบมันก็ถูกแทนที่ด้วยความ ฟุ้งซ่านความว้าวุ่น ที่จริงเนี่ยแม้มีสิ่งมากระทบเนี่ย ใจไม่กระเพื่อมก็ได้นะ มันกระทบตาก็จริงนะแต่ว่า มันไม่กระเทือนถึงใจก็ได้ มันกระทบหู แต่ว่าใจไม่กระเพื่อมก็ได้นะ หรือถึงกระเพื่อมเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นทุกข์ เสมอไปนะ เพราะว่า ถ้าว่า จิตของเราเนี่ยมันรู้ทัน ผัสสะที่มากระทบหรือรู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากการกระทบ ที่เรียกว่าผัสสะ อันนี้พูดไปแล้วเมื่อวานบ้าง ถ้าจิตรู้ทันเนี่ยในผัสสะก็ดีรู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากการกระทบก็ดีหรือเกิดจากผัสสะก็ดี ทั้งความสงบก็ยังเกิดขึ้นได้นะในใจ และอะไรที่ทำให้ จิตนี่รู้ทัน นะผัสสะก็ดีรู้ทัน ความคิดและอารมณ์ที่เกิดจากผัสสะหรือการกระทบก็ดี ก็คือสติ การรู้ทัน ที่เกิดขึ้นจาก พลังของสติเนี่ย มันช่วยรักษาใจนะ ทำให้ใจสงบได้ อันนี้คือสิ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญด้วย นอกจากการฝึกจิตให้นิ่ง หรือแนบแน่นอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นานๆแล้วเนี่ย เราควรฝึกใจให้มี ความรู้ทัน ได้ไว เพื่อจะนำไปสู่ความรู้ตัว เพราะถ้ารู้ทันหรือรู้ตัวแล้วเนี่ยมันก็จะ จิตก็สามารถจะสลัด อารมณ์ เหล่านี้ได้หรือว่าถอนจิตออกมาจากอารมณ์เหล่านี้ สิ่งที่ตามมาคือความสงบนะ สงบเนี่ยไม่ใช่เพราะไม่รู้ ไม่ใช่เพราะไม่ได้ยิน ไม่ใช่เพราะจิตมันนิ่ง แต่สงบเพราะรู้ทัน และรู้สึกตัวได้ไว อันนี้เป็นความสงบที่เราควรจะรู้จัก แล้วก็ เข้าถึงให้ได้นะ ในขณะที่เราอยากจะฝึกจิตให้สงบ แต่ถ้าจิตเราเนี่ยนะไม่มีความสามารถในการรู้ทันอารมณ์ ได้ไว มันก็จะกลายเป็นคนที่ หงุดหงิดได้ง่ายนะ แม้ว่าไอตอนปฏิบัติเนี่ยใจสงบนะ แต่พอออกมาจากการปฏิบัติออกจากอาสนะ เจอผู้คน ก็หงุดหงิดได้ง่าย เพราะว่า พอเจออะไรมากระทบแล้ว ไม่รู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น อย่างผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยมาเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม1 วันเนี่ย ใจสงบมากเลยนะเพราะว่าปฏิบัติอยู่ในห้องแอร์ แล้วก็นั่งหลับตา มีเดินจงกรมบ้างก็เดินแบบช้าๆ แม้จะมีคนปฏิบัติด้วยเนี่ย หลายคน แต่เขาก็ทำเหมือน ไม่มีใคร พูดคุย ไม่มีใครเล่นโทรศัพท์ ทุกคนก็ปิดโทรศัพท์ พอปฏิบัติไปได้หลายชั่วโมงติดต่อกันเนี่ยใจก็สงบ แต่พอคอร์สปิดนะ จะขับรถกลับบ้าน พอเดินไปถึงรถปรากฏว่า รถออกไม่ได้เพราะว่า ข้างหน้าก็คันข้างหน้าก็รถข้างหลังก็รถจอด แถมยังมีอีกคันจอดซ้อนอีก ออกไม่ได้ เห็นภาพแบบนี้แล้วไม่พอใจ ไม่พอใจก็โกรธก็หลุดปากด่า เจ้าของรถนะที่มาขับจอดซ้อนเอาไว้ คนที่เขาเห็นเหตุการณ์ก็ประหลาดใจมากว่า นี่เพิ่งปฏิบัติธรรมมาทำไม ถึงมีอารมณ์รุนแรงแบบนี้ อย่างนี้เราเรียกว่าสติแตกนะ สติแตกเพราะว่าไม่มีสติ คือพออารมณ์มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยไม่รู้ทัน พอไม่รู้ทันเนี่ยไอ้ความโกรธก็ไปครอบงำใจ มันก็สั่งใจให้ด่าให้พูดรุนแรงออกไป หรือบางคนอาจจะถึงกับ เอาสีเอาอะไรไปขีดข่วน เอาของแข็งไปขีดข่วน ตัวถัง แบบนี้ก็มีนะ เพราะว่าโกรธ ที่จริงโกรธเนี่ยก็เกิดขึ้นได้นะ กับใครก็ตาม ที่เป็นปุถุชนเนี่ย แต่ว่าถ้าเรารู้ทันมันไอ้ความโกรธมันก็ไม่คลองใจ พอรู้ทันความโกรธเนี่ยมันก็ ความโกรธมันก็บรรเทาเบาบางไปได้ ยิ่งมีสติไวเท่าไหร่เนี่ยความโกรธมันก็ดับหรือหายไปได้ไว ใจก็สงบ กลับคืนมา อันนี้เราเป็นสงบนะเพราะรู้ทัน ไม่ใช่สงบเพราะจิตนิ่งอย่างเดียว จิตนิ่งก็สงบได้นะ แต่ว่า แม้มันไม่นิ่ง แต่ว่าก็รู้ทันได้ไวมันก็สงบได้เหมือนกัน เราควรจะรู้จักความสงบแบบนี้ การปฏิบัติที่นี่เนี่ยก็เน้นตรงนี้แหละนะเน้นให้เกิดความสงบ หมายถึงว่า ทำให้เรารู้จักความสงบแบบนี้ อาจจะไม่ใช่เป็นจุดเน้น เพราะว่าจุดมุ่งหมายมันไปกว่านั้นการปฏิบัติ เจริญสติแบบหลวงพ่อเทียน แต่ว่าผลพลอยได้อย่างนึงคือความสงบ ที่เกิดจากการที่มีสติรู้ทัน แม้ จะมาเพื่อหวังความสงบ ไม่ได้หวังอะไรมากไปกว่านั้น แต่ว่า ถ้าปฏิบัติ แบบที่หลวงพ่อเทียนแนะนำเนี่ยมันก็ทำให้ได้สัมผัสกับความสงบอย่างที่ต้องการได้ แต่มันไม่ใช่ความสงบแบบที่เรียกว่าเป็นเพราะจิตมันนิ่งจิตไม่คิดไม่นึกอะไรเลยไม่ใช่ ในที่นี้จริงๆปฏิบัติก็ยอมนะอนุญาตให้จิตมันคิดมันนึกได้ แต่ว่า ให้รู้ทันได้ไว เพราะว่าธรรมชาติของจิตเนี่ยมันก็คิดนึกท่องเที่ยว นะ หรือบางทีก็ถึงขั้นฟุ้งนะ แต่ว่า ถ้าเรามีสติรู้ทันนะ ไอ้อาการเหล่านี้มันก็จะค่อย เลือนหายไป หลายคนพอ มาปฏิบัติใหม่ๆเนี่ย จะเป็นเน้นที่การบังคับจิตให้นิ่งเวลายกมือสร้างจังหวะเวลาเดินจงกรม ก็เอาจิตนี้ไปบังคับจิตให้อยู่ที่มือให้จิตอยู่ที่เท้า อันนั้นยังไม่ถูกต้องนะ เพราะเราไม่ได้เน้นที่การบังคับจิตให้นิ่ง แต่เราต้องการฝึกจิตให้มันรู้ทัน รู้ทันเมื่อไหร่นะรู้ทันเมื่อเผลอ รู้ทันเมื่อเผลอคิด รู้ทันเมื่อเผลอฟุ้ง เพราะนั้นเนี่ยก็ อนุญาตให้มันฟุ้งได้ ไม่ว่ากัน แต่ว่าพอมันคิดมันฟุ้งแล้วก็ ให้รู้ทันได้ไวๆพูดง่ายคือว่าไปไม่ว่านะให้กลับมาไวๆมันจะไปไหลไปอดีตลอยไปอนาคตไม่ว่า แต่ว่าให้กลับมา ที่ไหนกลับมาที่กายกลับมาที่ปัจจุบัน อันนี้คือวิธีการฝึก แบบหลวงพ่อเทียน ซึ่งต่างจาก ที่หลายคนเข้าใจ หลายคนไปคุ้นเคยกับการฝึกให้จิตมันนิ่ง เพราะนั้นก็ต้องอาศัยตัวช่วย เช่นการหลับตา หรืออาศัยคำบริกรรม พุทโธมีการนับ1 2เพื่อเป็นตัวเกาะเกี่ยวจิตตัวร้อยรัดจิตให้มันอยู่กับลมหายใจ แต่ว่าของหลวงพ่อเทียนนี่ไม่มีคำบริกรรม เปิดตาด้วย คือคล้ายๆว่าอนุญาตให้จิตเนี่ยมัน เป็นไปตามธรรมชาติของมัน ซึ่งแน่นอนนะมันก็มีการฟุ้ง ไม่เป็นไรนะแต่คอยรู้ทัน ใหม่ๆมันก็รู้ทันได้ช้านะ มันคิดไป 8-9 เรื่อง 10 เรื่องแล้วถึงค่อยรู้ทัน แต่ต่อไปถ้ารู้ทันบ่อยๆรู้ทันบ่อยๆเนี่ย มันจะไวขึ้นไวขึ้น ไอ้ที่เคยคิด 8-9 เรื่องก็จะหดเหลือ 5-6 เรื่อง และตอนหลังเนี่ยนะ คิดไม่ทันจบเรื่องแล้วก็รู้ทันซะแล้ว รู้ทันที่เราเห็นความคิดนะ รวมทั้งอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากความคิดนั้นด้วย มันเป็นการรู้ทันที่เกิดขึ้นเองนะ เกิดขึ้นเองไม่ใช่เจตนาหรือพยายาม บังคับ มันคล้ายๆกับเวลาเรา อ่านหนังสือเนี่ยอ่านหนังสือเพลินแล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่า นัดเพื่อนเอาไว้เนี่ยเมื่อ15 นาทีที่แล้วน่าจะไปเจอกันเมื่อ15 นาทีที่แล้ว หรือว่าน่าจะไปเจอกันในอีกครึ่งชั่วโมงข้างหน้า ไอ้ตอนที่อ่านหนังสือเพลินเนี่ยนะมันก็ลืมไปเลยนะแต่อยู่ๆมันก็นึกขึ้นมาได้ หรือว่ากำลังทำงานเพลินก็นึกขึ้นมาได้ว่า ต้มน้ำเอาไว้เนี่ย เป็นชั่วโมงแล้วป่านนี้น้ำคงแห้งหมดแล้ว ไอ้ถามว่าที่นึกขึ้นมาได้เนี่ย มันจงใจมันเจตนาหรือเปล่าเปล่าเลยนะ มันนึกขึ้นมาได้เอง แต่แน่นอนนะถ้านึกขึ้นได้เร็ว มันย่อมดีกว่า เพราะ บางทีนึกถึงหรือเราเลิกขึ้นมาได้เอา มันเลยเวลานัดไปแล้ว หรือว่านึกขึ้นมาได้น้ำก็แห้งแล้วหรือบางที เกิดความเสียหายตามมา ให้การนึกขึ้นมาได้เนี่ยว่า เราเผลอไปนะขณะที่เดินจงกรมก็เหมือนกันนะ เดินจงกรมสร้างจังหวะเสร็จแล้วก็ คิดไปเรื่อยเปื่อย จู่ๆนึกขึ้นมาได้แล้วนึกขึ้นมาได้ว่า นี่เรากำลังเดินจงกรมกำลังสร้างจังหวะนี่เราเผลอไปแล้วนะ ให้ความระลึกนึกขึ้นมาได้เนี่ยมันเกิดขึ้นเอง ใหม่ๆเนี่ย มันมาช้า แต่ต่อไปมันจะเร็วขึ้นเร็วขึ้นเพราะว่า สติเราไว จากการที่เราใช้สติในการระลึกนึกถึงบ่อยๆแต่บางคนพยายามที่จะตั้งใจนะพยายามที่จะบังคับจิตไม่ให้คิด เท่านั้นไม่พอนะ ยังพยายามที่จะ ระลึกให้ไวๆ อันนั้นเนี่ยมัน ถ้าตั้งใจมากมันจะเครียดนะ มันจะเครียดคนที่ทำมากๆทำบ่อยๆทำนานๆแล้ว รู้สึกเครียด แน่นหน้าอก หรือบางคนปวดหัว อันนี้เพราะว่า ตั้งใจมากไป คือถ้าไม่ไปเพ่ง คือบังคับจิตให้อยู่กับ มืออยู่กับเท้า ก็ไปจ้องดูความคิด หรือพยายามบังคับจิตไม่ให้คิด พอมันคิดก็เข้าไปตะปบความคิดเลย มันไม่ใช่การระลึก แบบที่ควรจะเป็นเพราะถ้าระลึกแบบที่ควรจะเป็นนะ ความคิดเนี่ยมันจะค่อยๆเฟดหายไปมันจะค่อยเลือนหายไป สำหรับผู้ใหม่นะ แต่ถ้าการคิดอยู่เสร็จแล้วมันถูกเบรกถูกห้ามความคิดมันเหมือนกับถูกตัดฉับไปเลยเนี่ยอย่างนี้เราเพ่งแล้ว ตั้งใจมากไปให้ทำสบายๆนะมันจะเผลอคิดไปก็ช่างมันหน้าที่ของเราคือฝึกให้มีสติรู้ทัน แล้วก็อย่าไปคาดหวังว่ามันจะมาไวๆใหม่ๆมันจะมาช้า นะอย่าไปเร่งรีบนะอย่าไปใจร้อน เพราะถ้าอยากให้สติมาไวๆเนี่ยมันจะกลายเป็นการไปเบรกไปห้ามความคิด ถ้าทำไปนานๆก็จะเครียด อันนี้ก็นะลองวางจิตวางใจให้ดีนะ ชาตินี้พุทธนี้ครับ